หลุด ตัวแรกหลุดนะครับ ตัวที่สอง ได้ตัวนะครับผม นะครับช่อนสระน้ำ น้ำ ขุ่นๆนะครับผมฝนตกใหม่นะครับผมได้ฝนหนักครับ ฝนใหม่ก็ปลาก็จะดุนะครับผม นี่ครับใช้เป็น ใช้เป็นยักษ์ยางแก้คันนะครับผม ใช้แดดเดียวได้อยู่ นี่ครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมตัวนี้ใช้สีเทานะครับผม หมายสระน้ำ นี่ครับสภาพหมาย น้ำขุ่นๆนะครับผม น้ำขุ่นก็ปลากระโดดขึ้นนะครับผมโอเคครับขอบคุณงานด้วยนะครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับสุดยอดมากๆครับ